ตลาดขายสินค้ามือสองเป็นตลาดที่หลายๆคนให้ความสนใจ ผู้คนสามารถเลือกซื้อสินค้ามือสอง ตั้งแต่ของใช้ส่วนตัว ประเภทรองเท้า กระเป๋า เสื้อผ้า เครื่องประดับ นาฬิกา ซึ่งมีจุดขายเป็นสินค้าแบรนด์เนม ในราคาที่จับต้องได้ ซึ่งตลาดสินค้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย นั่นก็คือ ตลาดโรงเกลือ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ในอดีต ตลาดโรงเกลือนอกจากจะเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้ามือสองคุณภาพดีแล้ว ยังพบปัญหาในเรื่องการลักลอบจำหน่ายสินค้าลอกเลียนแบบสินค้าแบรนด์เนมยี่ห้อดัง และถูกเพ่งเล็งว่าเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ จนผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกา จัดอันดับสถานะทางการค้าของไทย อยู่ในบัญชีที่ต้องจับตามอง ในเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาตามกฎหมายการค้าสหรัฐอเมริกา จึงทำให้ภาครัฐ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องเข้ามาจัดระเบียบการขายสินค้าในตลาดโรงเกลือ ภายใต้รหัสสระแก้วโมเดล
ในภาพรวมของสระแก้วโมเดลเนี่ยครับก็จะมี 4 มาตรการ มาตรการที่ 1 ก็คือจะเป็นด้านของการป้องกันโดยทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าเข้าใจถึงกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์หากกระทำแล้วก็คือเป็นการผิดกฎหมาย มาตรการที่ 2 เป็นด้านการปราบปรามนะครับสำหรับการปราบปรามก็จะเป็นการดำเนินการบูรณาการหน่วยงานที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องนะครับจัดเป็นชุดปฏิบัติการในการลงตรวจ พื้นที่ร้านค้าในตลาดโรงเกลือ มาตรการที่ 3 ด้านการประชาสัมพันธ์นะครับก็ประสานทางเจ้าของตลาดทำการประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงการกระทำหากไปซื้อสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ว่ามันเป็นการผิดกฎหมายแล้วก็จะสร้างผลเสียหายให้กับประเทศ มาตรการสุดท้ายนะครับมาตรการที่ 4 ก็เป็นด้านของการแจ้งเบาะแส ในเรื่องของการกระทำผิดมี หมายเลข 1374 นะครับสายด่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเป็นหลัก รวมถึงกำลังต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็จะมี หมายเลขโดยตรงในเรื่องของการแจ้งเบาะแส ก็ภายหลังจากที่เราได้ ดำเนินการตามกลยุทธ์สระแก้วโมเดลในภาพรวมตลาดโรงเกลือก็เป็นส่วนหนึ่งในภาพรวมของประเทศนะครับทำให้ประเทศของเราเนี่ยในบัญชี Watch List ถูกลดระดับลงเป็น คงเหลือแค่ประเทศที่เฝ้าจับตามอง
สระแก้วโมเดล ถือเป็นการทำงานแบบบูรณาการที่ลดการจำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าได้อย่างเป็นรูปธรรม ร้านค้าในตลาดโรงเกลือซึ่งมีอยู่กว่า 2,000 ร้านค้า และส่วนใหญ่เจ้าของกิจการเป็นชาวกัมพูชา ได้มีการนำสินค้ามือสองและสินค้าที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายมาวางขาย เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า และรองเท้า
ฝากถึงผู้ซื้อและผู้ขายนะครับโดยผู้ขายเนี่ย ท่านทราบอยู่แล้วว่าณปัจจุบันเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเมื่อท่านกระทำเนี่ยท่านก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ ขอฝากถึงผู้ซื้อนะครับ ขอความร่วมมือไม่ให้การสนับสนุนในการซื้อ สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศ นะครับเพราะว่ามันจะโยงไปถึงในส่วนของการส่งออกสินค้านะครับในภาคปกติต่างๆถ้าเรามีบัญชี watch list ตรงนี้แล้วเขาก็จะไปตัดสิทธิ์ในส่วนของการส่งออกของสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย มัน แย่ลง
จากยุทธศาสตร์สระแก้วโมเดลทำให้ตลาดโรงเกลือในปัจจุบันเป็นตลาดการจำหน่ายสินค้ามือสองและสินค้าใหม่ที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องมีการจดทะเบียนนำสินค้าที่ถูกต้องมาจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีสินค้าเช่น รองเท้ากระเป๋าแฟชั่นที่จดสิทธิบัตรในประเทศไทยนับเป็นความร่วมมือของภาครัฐและผู้ประกอบการในการสร้างความเชื่อมั่นต่อนานาประเทศรวมถึงสร้างแรงจูงใจให้กับนักลงทุนที่จะส่งผลให้การดำเนินธุรกิจในประเทศไทยเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน